ขอให้คบกันนานๆสำหรับนนท์นี่ไม่มีอะไรหรอกบอกได้เลยว่าไม่มีอะไรหรอก
นานแค่ไหน ตายกันไปข้างหนึ่งเลยเนาะ
ได้ยาก นนท์นะเนี่ยหาได้ยากมากเลยนะเจอคนแบบเนี้ย
อืม
หาได้ยากเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด คนที่ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
พูดน้อยต่อยหนัก
อ่าพูดน้อยต่อยหนัก
จริงเหรอ
รักจริง
อะไรเอ้ย
อ้าว เอาอีกแล้วครับกวนเขาอีกแล้วครับ
นี่เขากำลังกำลัง
นนท์ไปผูกดิ เร็ว
โอ้ยช่างเหี่ยวช่างเหี่ยว
เอามามาเอาไปผม
ผูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออช่างเหี่ยวหาเลย
อะไร อะไรอีก อ๋อ โคตรต่อแมงมุด
อ๋อ
อ๋อเอาอีกแล้ว
เอาขาไปเหยียบโน่น
ไปอยู่ฝั่งนู้น
มาดิ
เหยียบตรงนี้
อะไรเนี่ย
เหยียบตรงนี้
อ๋อเหยียบ
อาเหยียบ
เออเหยียบให้น้องนนท์ผูกไง
แล้วทำไมต้องไปอยู่ฝั่งนั้น
เอออยู่ทางนู้นแหละอ่ะน้องนนท์ผูก
นนท์บอกผูกไม่เป็น ผูกผูกใส่กระเหล็กอันนี้น่ะ
เออผูกตรงนี้นนท์
<laughs>
อย่าอย่าอย่าผูกเป็นเปล่า
เชื่อฟังพ่อแม่ตั้งใจทำงาน
ให้เหมือน
เราก็ไม่กินบุหรี่ก็
เออเออเอาผูกยังไงอ่ะ
เหมือนกันเหมือนกันจับจับรวบใส่กัน
ต้องหาย
เอา
ไม่ถูกครับพี่น้อง
เอาไปยังไง
ไม่ถูกแล้ว มันต้องคำนวณดิ
มีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจาครับ
เออ เออ
คนหนึ่งเป็นไฟคนหนึ่งก็เป็นน้ำ ถ้าคนหนึ่งเป็นไฟอีกคนหนึ่งเป็นไฟ
อบตเนี่ย
คนหนึ่งใจร้อนคนหนึ่งก็ใจเย็นครับ
พนักงานเทศบาลเมืองพุทธ
จะอยู่ด้วยกันได้นาน มีอะไรก็ยอมยอมกันบ้างครับ อย่า
ช้าๆอย่างตั้งใจครับ โอ้โห
ยังยังอีกยัง
เก่งคนหนึ่งยอม
ยังอีก เสมอกันไหมนะ
คนหนึ่งโกรธคนหนึ่งง้อ
เอ็งเดินไปมันก็หลุดเลยนั่นน่ะ
อย่าต่างคนต่างโกรธแล้วก็หันหลังให้กัน ถ้าแบบนี้มันก็จะลำบาก
นี่เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากเลยนะครับ เราต้องขอบคุณพี่เอียวลั่นทุ่งนะครับ ที่คิดแผนการชั่วร้ายแบบนี้ขึ้นมาได้
แผนการชั่วร้ายแบบนี้มีแต่ช่างเอียวนะคะ
<laughs>